เปิดคำมั่นสัญญาวุ้นเส้น ไฮโซนิกหลังควงแขนเข้าประตูวิวาห์แล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านั้นทางนางเอกสาวอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพา และนิกธนภูมิกุลที่เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด กันยายน ได้ควงแขนเข้าพิธีแต่งงานเริ่มต้นชีวิตคู่สามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้ว โดยพิธีจัดขึ้นที่เมืองโพวอง ประเทศฝรั่งเศส ท่ามกลางสักขีพยานรักกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และเพื่อนๆเจ้าสาวกว่า สิบหก คน ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆด้วยสำหรับคำมั่นสัญญาที่ทั้งคู่มอบให้กันนั้น ก็ทำเอาเพื่อนๆ ที่เป็นสักขีพยานในงาน ถึงขั้นน้ำตาคลอไปตามๆกันเลย วุ้นเส้นให้คำมั่นสัญญาว่า ฉันยกให้คุณหมดทั้งหัวใจ และขอสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิต นี่คุณเป็นคนดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมา และเป็นคู่ชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะคาดหวังได้ ฉันก็รักคุณเช่นกัน ฉันรักสายตาคุณ เวลาที่คุณมองฉัน มันสวยงามที่สุด คุณคือรักแท้ในชีวิตของฉัน คำตอบของฉันคือ ฉันรักคุณ นิกเจ้าบ่าวเผยว่าถ้าต้องเลือกอีก ผมก็จะเลือกคุณอีกร้อยครั้ง วันนี้ผมขอให้สัญญาว่าผมจะอยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณรู้สึกแย่ ผมสาบานว่าจะรักคุณทุกวันเหมือนที่คุณรักผมเสมอ ผมสัญญาว่าจะชงกาแฟให้คุณดื่มทุกเช้า เป็นหมอนในตอนกลางคืน และเป็นช่างภาพให้คุณตอนกลางวัน ผมสัญญาว่าจะเชื่อในตัวคุณเสมอ และสนับสนุนให้คุณบรรลุความฝัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ผมจะจับมือคุณ และเดินเคียงข้างคุณ คุณจะไม่มีวันเดียวดาย เพราะคุณจะมีผมเสมอในอนาคต วันหนึ่งเมื่อมีคนพูดถึงเรื่องของผม มันก็จะเป็นเรื่องของคุณด้วย ไม่ใช่เรื่องของการประสบความสำเร็จ แต่จะเป็นเรื่องราวว่าเรารักกันมากแค่ไหน และเราใช้ชีวิตร่วมกันยังไง นี่คือคำสัญญาที่ผมมอบให้คุณในวันนี้และตลอดไป ผมรักคุณ